Thailand สวัสดีเด้อพี่น้อง1 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องหนึ่งดวงใจ มีความหมาย สวัสดีค่ะ4 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง4 ล้านดวงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ Hello everyone for watching thank you so much ขอบคุณ3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ3 ล้านดวงใจ ว้าวคิวฮวง Hello คิวฮวง thank you so much welcome the my house Duangduean thank you โอ้ happy to see you here How long time no see โอ้นั่นแล้วบ่ได้เห็นคิวห่วง บ่ได้ไปหากันโดนแล้วพี่น้อง บ่ได้ไปหาโดนแล้ว Welcome welcome ป้าเดือนค่ะ บรรยากาศถนนพระราม6ยามค่ำคืนค่ะ ขากลับบ้านพัก Bangkok Thailand สวัสดีค่ะ คุณน้ำตาล ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือน ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณ 6 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง รีดผ้านำ <laughs> ถ่ายคลิปมาว่าหันไปอันทับบก ไปทับบกไปซื้อของพี่น้องเอ้ย ย่างตากฝนมา บ่ทันได้อาบน้ำอยู่ ว่าสิรีดผ้าแล้ว ว่าสิอาบน้ำทีเดียว มันก็สิอาบน้ำทีเดียวซั่นเด้ นี่ผ้ากองท่วมอยู่นี่ ไปซื้อปลั๊กไฟมา ปลั๊กไฟอัน มันนั่น เสีย มันเขาเอิ้นอิหยัง มันช็อตกัน ว่าช็อตก็บ่แม่นดอก มันอันนั้น มันเด้งอัน เขาเอิ้นอัน เขาเอิ้นอิหยังล่ะ โอ้ย เอิ้นบ่ถืกพี่น้องเอ้ย มันขาด ฟิวส์ขาดติเขาเอิ้น มันสิเป็นหลอดๆ น้อยๆ จั่งซี้ มันเด้งดึก มันก็เลยขาดจั่งซี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ 5 ล้านดวงใจ 9 ล้านดวงใจมาแล้ว มาแล้ว 9 ล้านดวงใจแล้ว ป้าเดือนค่ะ โอ้ย จะมาฮ้อนแฮงแท้เนาะพี่น้องเอ้ย ฝนตกหัวแต่เช้าว่าหั่นนี่ ก็บ่ทันเซาดี ยังปอกแปกปอกแปกอยู่ ฝนตกพี่น้อง ฝนตก เสียงอึ่งอ่างคางคกฮ้องอยู่ละงมอยู่นี่ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ เสียงอึ่งฮ้อง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ค่ะ ขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญ